ก็นับตั้งแต่รู้จักคามาสึมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวสีใหม่เนี่ยที่ทำออกมาเป็นสีแดงเหมือน limited รุ่นก่อน แต่ทำมาในตัวเรือนสายสเตนเลสแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันโดดเด่นแล้วก็มันไม่เหมือนใครจริงๆนะครับจัดว่าเป็น limited อีกหนึ่งเรือนยังได้นะครับเรือนนี้ที่ผมใส่อยู่ติดข้อตลอดเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ผมเอาใส่กับสาย Jubilee นะครับซึ่งใครที่ซื้อกับคู่สายไปเนี่ยผมรับรองว่าเพื่อนๆต้องถูกใจแน่นอนนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะเอามาแบบให้เพื่อนๆชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเรือนเนี่ยมันสวยจริงๆนะครับแล้วก็จัดว่าเป็นหนึ่งใน 3 ติด top เลยนะครับว่ามันเป็นเรือนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากแล้วก็น่าใส่แล้วก็ราคาประหยัดนะครับแล้วก็บวกกับความทนทานความคุ้มค่าของเขาเนี่ยมันครบจบหมดเลยก็เริ่มแรกเลยเนี่ยผมเล่าเกี่ยวกับคามาสึก่อนนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะก็คามาสึเนี่ยเป็นนาฬิกายี่ห้อ Orient นะครับอยู่ในคอลเลคชันสปอร์ตดำน้ำนะครับสเปคของเขาเนี่ยอยู่ที่200 เมตรนะครับ case size อยู่ประมาณ42นะครับ case size ของผมเนี่ยหมายถึงว่า case size นะตัวเรือนนะครับไม่ใช่หน้าปัดนะครับถ้า case size เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ41เกือบเกือบ42นะครับแล้วก็หน้าปัดของเขาข้างในเนี่ยก็จะต่ำกว่า40แน่นอนถ้าเราวัดจากหน้าปัดข้างในนะครับก็ตัวขอบเนี่ยก็สามารถหมุนได้รอบทิศทางนะครับรอบทิศทางนี่เขาหมายถึงของผมว่าคือมันจะหมุนได้ฝั่งเดียวนะครับแต่หมุนได้รอบหมดนะครับก็ เป็นการหมุนได้ฝั่งเดียวเป็นคอนเซ็ปต์นาฬิกาดำน้ำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสีแดงเบอร์กันดีที่เขาทำออกมาเนี่ยมาคู่กับตัวเรือนสเตนเลสนะครับที่ผมบอกเลยว่ามันตัดกันได้ค่อนข้างสวยงามมันออกแนวนาฬิกาดำน้ำที่ผสมผสานความวินเทจความ luxury อยู่ในตัวมากๆแล้วพอเอามาปรับเปลี่ยนสายเป็นสาย Jubilee แบบนี้นะครับผมก็รู้สึกได้เลยว่านาฬิกาเรือนนี้มันดูแบบดูหรูดูเด่นขึ้นมาแบบเยอะมากๆนะครับก็สายรุ่นนี้จะเป็นไม่ใช่ของแบรนด์ทาง Orient นะจะเป็นสายที่ผมสั่งมาโดยเฉพาะนะครับก็หลังจากที่โรงงานติดโควิดไปนะครับก็ค่อนข้างที่จะหายจากตลาดไปเลยตอนนี้เริ่มกลับมาผลิตแล้วนะครับก็เลย ลองเอามาสั่งดูอีกรอบหนึ่งนะครับผลปรากฏว่าผมชอบเส้นนี้กับบนตัวเรือนแบบนี้มากๆนะครับใครที่แบบมีไอเดียว่าจะซื้อคามาสึอย่างเงี้ยอยากให้มองดูสายเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับเพราะว่ามันใส่แล้วมันดูสวยจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะครับ ของผมเนี่ยจะตัดสายออกอยู่5ข้อนะครับก็5ข้อเนี่ยเวลาใส่เนี่ยสายแบบนี้จะเป็นบานพับแบบ2ชั้นนะครับจะไม่ตีตาแบนนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งสวยจัดมากๆนะครับ ใครที่ถูกใจในสายแบบนี้ผมว่าสายเส้นเนี้ยใส่กับคามาสึสวยนะครับหรือพวก Seiko Five Sport อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นของ bezel สวยนะครับแต่รุ่นเนี้ยผม จะสั่งมาเป็น ทำออกมาเฉพาะเลยนะครับของทางคามาสึเท่านั้นนะ แล้วก็มาจำนวนจำกัดอันนี้ขายเนี่ยเฉพาะสายเนี่ยยังจะไม่มีขายแยกนะครับจะมีเฉพาะตัวเรือนกับสายถ้าเกิดใครที่ซื้อตัวเรือนเนี่ยก็จะมี สายเนี่ยสามารถสั่งซื้อเพิ่มได้แต่ว่าจะไม่ได้ขายสายแยกนะครับเพราะว่ามันมาน้อยมากนะครับก็เลยให้เฉพาะคนที่สั่งซื้อคามาสึซื้อเพิ่มได้อย่างเดียวนะครับ คือมันสวยจัดจริงๆนะครับแล้วก็เนื้องานเป็นสแตนเลสแบบตันที่ทำออกมาแบบเกินราคามากๆนะครับก็อย่างปกติที่ผมขายแยกโดยทั่วไปเมื่อก่อนอย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณ 1,500 อย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ถ้าใครที่ซื้อคู่กับนาฬิกาอย่างเงี้ยก็จะส่วนลดเข้าไปอีกนะครับยังไงสนใจรุ่นไหนของทางคามาสึแล้วก็อยากได้สายเส้นนี้เพิ่มเติมเนี่ยลองทักมาสอบถามนะครับโทรมาสอบถามหรือว่า Line มา หรือว่าเพิ่ม QR Code มาท้ายคลิปได้เลยนะครับ ก็อันนี้ผมถือว่าแบบมันสวยจัดจริงๆนะครับบวกกับทรงนาฬิกาดำน้ำที่มีฟังก์ชันครบถ้วนเนี่ย มันเด่นจริงๆ คือขอบเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะใช้งานได้แบบไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าขอบของเขาเนี่ยมีค่าแบบเวลาเราสัมผัสเนี่ยมันละเอียดจัดจริงๆนะครับ คือขอบของเขาเนี่ยค่อนข้างหนึบมือนะครับหนึบมือไม่ลื่นปื๊ดนะครับก็อาจจะถ้าพูดถึงการใช้งานจริงๆเราอาจจะต้องมองนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ติดอะไรกับตัวขอบนะครับผมว่าโอเค แล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้อีกอย่างนึงที่อยากจะพูดก็คือว่าในส่วนของตัวหลักชั่วโมงต่างๆเนี่ยทำออกมาเป็นสีแบบออกแนวซีเปียเก่าๆหน่อยนะครับในที่มือนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันชัดจริงๆนะครับแล้วก็สีแบบนี้คือหาตัวจับยากมากๆในนาฬิกาแบบ แบรนด์ญี่ปุ่นกระจก sapphire อะไรแบบเนี้ยซึ่งราคาก็ประมาณหมื่นนิดๆอย่างเงี้ยครับซึ่งหายากนะครับแล้วก็ราคานี้ถือว่าดีมากนะครับวันนี้ก็จะเอามาโฆษณากันแบบสุดๆเลยนะครับเพราะว่าอินจากการใช้งานจริงๆนะ ก็เรือนนี้ผมแนะนำนะครับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะรุ่นนี้ผมแนะนำมากๆรับรองการันตีความพอใจแน่นอนนะครับ ใส่ละถูกใจแน่นอนนะครับ แล้วก็คนที่แขนเล็กๆจัดๆจริงๆเนี่ยถ้าเกิดจะใส่กับสาย Jubilee เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะ ไม่พอดีนะครับเพราะสายของเขาเนี่ยตัดมาได้เฉพาะมากๆส่วนคนที่แขนขนาดปกติหรือแขนใหญ่ปกติเนี่ยสามารถใส่กับสายเส้นนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดแขนเล็กจริงๆอย่างเงี้ยต่ำกว่า6นิ้ว 5.5 5.6 อะไรเงี้ยใส่กับสายเส้นนี้ไม่ได้นะครับเพราะเขาตัดมาจำนวนรูที่ให้ตัดมาเนี่ยจะล็อกไว้นะครับจากประมาณ6นิ้วเนี่ยได้แค่ต่ำสุดนะครับก็ใครที่สนใจสายเส้นนี้ใส่กับคามาสึยังไงลองทักมาพูดคุยสอบถามข้อมูลกันก่อนนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ